Diabetic Check Up ตรวจเบาหวานค่ะ Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน เช้าวันนี้สุภาลักษณ์พาลุงจรไปตรวจเบาหวานที่โรงพยาบาลแม่ออนเชียงใหม่ค่ะ เจาะเลือดวัดผลระดับน้ำตาลในเลือดลุงจรได้ 175 ค่ะ เจาะเลือดคุยกับคุณพยาบาลเสร็จเราก็ขอตัวกลับมาทานอาหารเช้าค่ะ แล้วเดี๋ยวบ่าย 2 โมงเราจะกลับไปพบคุณหมอค่ะ นี่ค่ะกำลังจะกลับบ้านค่ะ พาลุงจรกลับบ้านมาทานอาหารเช้าค่ะ โรงพยาบาลแม่ออนอาคารหลังใหม่ค่ะ สะอาดค่ะ นี่ค่ะ ลุงจรนั่งเป็นผู้โดยสารสุภลักษณ์เป็นโชเฟอร์ขับ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ Thank you for watching. Be healthy, be happy and long live, long life. Bye bye.